โรงเรียนคลองลากค้อน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 87 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 7 คน วิชาเอกประถมวัย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ ซึ่งประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ครูไม่ครบชั้น และไม่ตรงวิชาเอก โดยครูแต่ละคนต้องสอนทุกวิชาในประจำชั้นที่ตัวเองรับผิดชอบ และบางคนต้องสอนควบชั้น ในช่วงแรกปัญหาที่เกิดขึ้น คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด จึงแก้ปัญหาโดยจากเดิมที่เราใช้ DLTV เป็นบางวิชา หลังจากที่โรงเรียนได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ DLTV ที่มีความพร้อมมากขึ้น ก็ได้ปรับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชาที่นอกเหนือจากวิชาเอกของครู
ที่คุณครูปุ๋ยกำลังเพาะให้เด็กๆ ถ้าจังหวะช้าให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายแบบช้าๆ ถ้าจังหวะเร็ว ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายแบบ
การหลอมเหลวของน้ำแข็งการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งใช่หรือไม่ ลำดับที่สองทำอะไรคะ ของเหลว ผลไม้ใช่ไหม ดูการเปลี่ยนสถานะ
วันสำคัญในเดือนถัดไปนะคะ นั่นก็คือเดือนเมษายนนั่นเอง
เมษายนเดือนที่เท่าไหร่เนี่ย เดือนที่ 4 เมษายน
ในเดือนเมษายนนะคะ
เป็นการฝึกสมาธิก่อนเรียน
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
2 บาท
2 บาท
2 บาทค่ะ 50
ก่อนจะจัดการเรียนการสอน ครูมีการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมง จัดเตรียมสื่อ ใบงานต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้พร้อมกับครูต้นทาง โดยครูปลายทางจะคอยกำกับ ดูแล กระตุ้น เน้นย้ำ และอธิบายเสริมเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มีการวัดประเมินผล และนำผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ผลปรากฏว่าจากการที่โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสื่อสารทางไกล ผ่านดาวเทียม DLTV มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเรียน ตั้งใจเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้นตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนตั้งไว้ และมีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้น และคาดว่าในอนาคต ผู้ปกครองจะไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น